วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเนื่องจากพรุ่งนี้จะมีการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 จะมีประเด็นใดน่าสนใจบ้างติดตามจากคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงรายงานมาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
นายอนุทินนะคะก็ไม่อยากที่จะให้ฝ่ายค้านนั้นนำเรื่องประเด็นของพ.ร.บ.งบประมาณมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองค่ะบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะอภิปรายใครหรือว่ารัฐมนตรีคนไหนทุจริตนั้นอยากจะให้ไปใช้ช่องทางในการอภิปรายไม่ไว้วางใจแทนค่ะ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมนะคะโดยเลื่อนนะคะมาเป็นวันจันทร์เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะมีการพิจารณางบประมาณประจำปี 2566 นายอนุทิน ชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้กล่าวก่อนการประชุมครม.ว่าพรรคภูมิใจไทยนะคะในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลนั้นในวันพรุ่งนี้จะโหวตสนับสนุนรัฐบาลในการประชุมพ.ร.บ.งบประมาณแน่นอนส่วนที่ฝ่ายค้านตั้งป้อมจะไม่รับหลักการนายอนุทินเห็นว่าเป็นไปตามกระบวนการของประชาธิปไตยแต่ไม่อยากให้ฝ่ายค้านนำพ.ร.บ.งบประมาณที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนั้นมาเป็นประเด็นทางการเมืองเพราะหากต้องการอภิปรายใครก็ขอให้ใช้การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลกันไปส่วนประเด็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะก็ขอให้นายชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าที่ผู้ว่ากทมได้รับการรับรองจากกกต.ก่อนแล้วค่อยมาหารือกันว่าจะพิจารณาอย่างไรเพราะว่าต้องให้เวลาในการศึกษาข้อมูลและเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องหนักใจของนายชัชชาติเพราะเสียงที่ได้รับมาอย่างท่วมท้นท่านน่าจะทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักส่วนการเปิดสถานบันเทิงในวันที่ 1 มิถุนายนนั้นนายอนุทินบอกว่าได้กำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เตรียมความพร้อมนะคะในการที่จะเปิดรับนะคะแล้วก็อีกทั้งเรื่อง Thailand Pass เองนะคะนายอนุทินบอกว่าในวันที่ 1 นั้นก็จะมีการยกเลิก Thailand Pass สำหรับคนไทยด้วยและในอนาคตนั้นก็จะยกเลิกทั้งหมดเพื่อกระตุ้นให้การท่องเที่ยวนั้นนะคะกลับมาให้มีนักท่องเที่ยวเข้าประเทศกันมากยิ่งขึ้นด้วยด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเช่นกันนะคะในเรื่องของการโหวตพ.ร.บ.งบประมาณบอกว่าโหวตผ่านแน่นอนค่ะ